ก็ขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่รายการ DCG ใครทักเฟซโอเคก็อยู่รายการ DCG Special Deck Streaming นะอยู่ผมนะฟ้าคำวันนี้ก็จะมาสอน ไม่ได้เล่นเกมนะจะมาสอนการแชร์เกมใน Steam นะครับก็โดยไม่ต้องสมัครเป็นสมัครสมาชิกกลุ่ม Sharing Family นะครับก็โดยการแชร์เกมคืออะไรนะครับก็คือให้เพื่อนอ่ะ อันนี้รหัสผมนะ อันนี้คือรหัสผมเกมของฉันนะนี่คือรหัสผม อันนี้ขอของคุณดีโดหรือคุณคิวนั่นเองนะครับ ก็เขาก็แชร์มาให้ผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็ จะสอนโดยการไม่ต้องใช้การสมัครสมาชิกนะก่อนอื่นเราต้องมีรหัส Steam ของเพื่อนก่อนนะ ไปขอยืมเพื่อนนะยืมเพื่อนนะโอเคครับก็เดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วกันนะครับปรับเปลี่ยนผู้ใช้นะออกจากระบบนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวอะไรเนี่ยอัปโหลดเสร็จแล้วครับผมจะไปลืมไปไลค์ด้วยอะไร เดี๋ยว โอเคครับมาต่อเลยนะครับโอเคครับก็ หลังจากนั้นก็ไปเอารหัสเพื่อนมานะครับ เดี๋ยว ผมขอ ปิดขอ stop คลิปไปก่อนนะเพราะว่าผมต้องใส่ขี้คันขี้เกียจเซ็นเซอร์นะ โอเคครับก็กลับมาแล้วนะครับนี่ครับ ในของคุณคิวนะครับนี่ครับของคุณคิวดีโดนะให้ดูหลักฐานเลยนะโอเคครับก็ตอนนี้อันนี้ก็ผม ก็แชร์ให้เรียบร้อยอ๋อนี่ไม่ใช่นี่มันเกมของผม ผมยังไม่แชร์ให้คุณคิวนะโอเคครับก็อันนี้เกมของคุณคิวนะครับแต่ว่ามันจะได้บางเกมนะจะได้ไม่ครบเกมนะแต่ถ้าของใครได้ครบเกมก็โชคดีไปนะครับ <laughs> นะครับโอเคครับก็ มาครับไปที่ Steam นะครับการตั้งค่านะครับ โอเคครับตอนใช้ต้องเปิด Steam Guard มันเราตอนแรกต้องให้เพื่อนปิด Steam Guard ก่อนนะครับในรหัสแล้วก็เราต้องเปิด Steam Guard แล้วก็ เราไปที่ ถึงเราจะแชร์เกมได้โอเคไปที่ Family จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ด้านล่างนี้จะเป็นรายชื่อของเพื่อนนะเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากแชร์เกมให้ก็คลิกถูกนะครับโอเคครับคลิกถูกแล้วก็ ตอนแรกมันจะเป็นอันนี้อ่ะเป็นตัว A Authorize นะ Authorize ก็คืออนุมัตินะอนุมัติให้แชร์เกมนั่นเองครับก็คลิกไปที่ชื่อผมนะไทยดิสเจียฟ้านะแล้วก็ Authorize this computer นะแล้วก็จะรอก่อนนะครับรอมันทำระบบนะอันนี้ครับแล้วก็แชร์เกมเรียบร้อยนะก็ตกลงนะครับแล้วก็ ไปเปลี่ยนผู้ใช้นะครับก็ แล้วก็มันก็จะแชร์เกมเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะลองให้เอาของผมมาแชร์ให้คุณดีโด้นะโอเคครับจะ ขอเวลาใส่รหัสไปดัง โอเคครับ รอครับรอมันเข้าก่อนนะ เช็คแนวแบบ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรมากนะ ไม่มีอะไรมากนะระหว่างรอโอเคครับก็ไปที่มาที่ผมก็ลองดูครับ Steam การตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่ Family นะครับแล้วก็ เป็นที่อะไรมั้ง โอเคครับไปที่ Dido นะครับแล้วก็ Authorize นะโอเคครับรอแล้วก็ตกลงนะแล้วก็ลองเข้ารหัสของคุณ Dido ดูนะครับโอเคครับเปลี่ยนผู้ใช้นะครับกี่รอบวะเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเคครับไป ไม่เอ่ยต้องรอ โอเคครับ โอ้ยนี่ครับมาแล้วโอเคครับก็ไปดูกันนะว่าเกมได้ไหม นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับ สรุปคือ Mission Complete Guide นะครับก็จะได้บางเกมนะผมบอกแล้วว่าได้บางเกมนะ สำหรับบางเกมก็จะไม่ได้นะโอ้ยปรับเปลี่ยนผู้ใช้นะโอ้ยก็ ถือว่าใช้ได้จริงนะครับใช้ได้จริงนะครับผมอันนี้ผมก็ได้เรียนรู้มาจากคุณอาร์ตี้เกมรีวิวนะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ท่านนี้จริงๆครับอีนะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะขอใส่รหัสแป๊บเดียว โอเคครับ โอเคครับรอเข้าครับโอเคครับถือว่าวิธีนี้ได้ผลจริงๆนะครับถ้าไม่ได้ยังไงก็บอกผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกันได้นะพูดคุยบอกกันได้นะโอเคครับยังไง หวังว่าคลิปนี้คุณจะเป็นประโยชน์นะก็ยังไงฝากไลค์และ subscribe รายการเข้ามาเยอะๆนะก็วันนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย